เพลินในขันธ์ห้าเท่ากับเพลินในทุกข์ ไม่เพลินในขันธ์ห้าเท่ากับพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในรูปผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในเวทนาผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในสัญญาผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในสังขารผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในวิญญาณผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในรูปผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในเวทนา ผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในสัญญาผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในสังขาร ผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในวิญญาณผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในจักษุ ผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในโสตะ ผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในฆานะ ผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในชิวหา ผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในกายะ ผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในมนะ ผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในจักษุ ผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในโสตะผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในฆานะ ผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในชิวหาผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในกายะ ผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในมนะ ผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในรูปผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในเสียงผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในกลิ่นผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในรสผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในโผฏฐัพพะผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินในธรรมผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในรูป ผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในเสียงผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในกลิ่นผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในรสผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในโผฏฐัพพะผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินในธรรมผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินในทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินในทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นพ้นไปจากทุกข์